สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้รอบเย็น 17 นาฬิกาวันที่ 9 มีนาคม 68 นะครับ วันนี้จะพาเข้ามาดูสวนผักหลังจากเมื่อวานวันก่อนโดนฝนไป 2 วันเต็มๆนะครับ ตกไม่แรงมากแต่ตกทั้งวัน กลางคืนก็มีตก ฝนมาหน้าร้อนนะครับ ก็ยังหลังคาผ้ากันฝนยังไม่ได้ทำนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะต้องทำแล้วแหละนะครับ เพื่อที่ว่าเตรียมรับหน้าฝน ให้ดูหลังจากที่ฝนตกลง ก็โดนใบนะครับ ใบก็มีต้นใบเอ็นบ้างล้มบ้าง อันนี้ก็วันนี้แดดออกแล้วนะครับ ช่วงสักเที่ยงเที่ยงกลับฟื้นคืนแล้วนะครับ ฟื้นแบบ แต่ก็ยังมีแบบงอมๆเหมือนกัน ให้ดูโดยรอบ ฝั่งนี้จะเป็นกรีนคอสครับ อันนี้จะเป็นมินิคอสนะครับตัวนี้ ก็มีโดนฝน ส่วนข้างบนบนในท่อจะเป็นฟินเล่ ฟินเล่กับกรีนโอ๊กครับ แถวบนจะเป็นฟินเล่ แถวล่างจะเป็นกรีนโอ๊กนะครับกำลังเติบโตเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน ฝั่งทางนู้น อันรุ่นนี้เก็บได้แล้วนะครับ รุ่นนี้เก็บได้แล้ว แต่ก็ยังมีเก็บออกได้แล้ววันก่อน เดี๋ยวเราจะเอาอันที่ลอยน้ำอยู่ น้ำปุ๋ยจะแยกออกไปใส่อนุบาล 2 เพื่อรอถ้วย ตรงนู้นจะขยับมาปลูก รุ่นนี้ก็มีโดนฝนครับ บานเลย ลำต้นกำลังจะงามนะครับ โดนฝนเข้าไป 2 วัน โอ้ มีแบบ ก็มีบอบช้ำ มีเอ็นนะครับใบ เดี๋ยวให้แดดออกสัก 2 วัน ไปดูเขาจะกลับฟื้นคืนสภาพต้นเดิมหรือเปล่านะครับ ลองดู อันนี้ชุดนี้ที่โดนฝน อันนี้ก็กำลังจะโตนะครับ รอแยกออกไปปลูกได้ตรงนี้ มีใบเขียวๆช่วงเย็นๆนะครับ พาดูสวน วันนี้ยังไม่ได้ทำกิจกรรมอะไร พอดีกลับมาจากข้างนอก ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูในสวนกัน หลังจากที่โดนฝน นี่เลย สีเขียวๆใบอ่อนๆนี่ สดชื่นนะครับ สดชื่น ได้ดูน้ำ น้ำก็ยังคงระดับเดิมอยู่ กรีนคอสกำลังจะโตนะ อีกสัก 1 อาทิตย์ก็น่าจะไล่ๆเก็บได้เหมือนกัน ตรงนี้รอแยกปลูกได้แล้วนะครับเนี่ย โตพอที่จะแยกปลูกได้แล้ว ครับ จะเป็นเรดโอ๊คครับ เรดโอ๊คก็โดนฝน นี่เพิ่งจะกลับมาฟื้นคืน นี่ก็เป็นเมล็ด อันนี้เพิ่งได้สักวันที่เท่าไหร่ 25 อ๋อ ได้สักประมาณ 1 สัปดาห์ อันนี้เดี๋ยวจะลงรอยน้ำปุ๋ยได้แล้ว ส่วนตัวนี้จะทยอยลงปลูก เพียงแต่ชะลอการปลูกคือรอถ้วย ไม่ใช่รอถ้วย รอกล่องนะครับ กล่องต้องรอรุ่นนี้ออก รุ่นนี้ออกเนี่ย เราเก็บออกก็สามารถลงได้ ตรงนี้ลงได้ เดี๋ยวเราทำความสะอาด เปลี่ยนน้ำปุ๋ยแล้วก็ลงได้เลยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นๆ นะครับ พาดูสวนสำหรับคนสนใจในการปลูก ก็วิธีการทำไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ลองไปศึกษา ผมได้ลงคลิปไว้นะครับ วิธีการทำเจาะกล่องโฟม ผสมปุ๋ย เติมน้ำ ปรับค่าน้ำ แค่นี้เองนะครับ ก็ตอนนี้ก็เหลือตรงที่ว่าใส่ผ้ายางหลังคากันบังกันฝน ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ดูข้างบนยังไม่มี เดี๋ยวเราจะต้องรีบทำ เพราะว่าจะเข้าหน้าฝนแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ ดูรากของเขา นี่เลยนะครับ สวยๆ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ